อะไรมั่งนะ
ถ่ายรูปไว้ มันจะถ่ายรูปวันเกิด
เออ วันเกิดก็ถ่ายไปแล้ว อันนี้ถ่ายให้นี่ อ่ะ จะขุดดินใช่ไหม
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอนั่นแหละ
ไลฟ์สด
ไลฟ์สด โอ้ ไลฟ์สด เออ
ใช่ ไม่ได้ถ่ายรูปนะ ไลฟ์สดไปเลย
โอ้ ไลฟ์ ไม่ต้องถ่ายรูปอะ ไลฟ์สดไปเลยเหรอ
ใช่
โอเค ก็ถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ย
ไม่ได้ไลฟ์สดสิ
ไม่ได้ไลฟ์สด
มีรถตามด้วย มีรถพ่วงด้วย
เออ
มีรถยนต์ด้วย รถต้องเร็ว
เยอะแยะเลย
ดูสิ รถตามเต็มเลย โอ้ แม่ไปแชร์ตรงไหนอ่ะ
อันนี้แม่ถ่ายวิดีโอ แล้วแม่จะส่งให้แม่ปุ้ยดูไง กับพ่อเยล กับยายเฒ่า กับยายยาย
หืม
เออ ก็ถ่ายหมดนั่นแหละ หันหน้ามาสิ
รองเท้าจะตกหลุมแล้ว แม่ มันจะแกรองเท้าตกหลุม
โอ้ย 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 ต้องระวังนะ
ตกหลุม แม่ดู จะต้องตกหลุม จะต้องตกหลุม
หนูเอาเท้าออกไกลๆ เลยนะ เอาเท้าออกไกลๆ เลย ระวังด้วย เดี๋ยวโดนเท้าขาดไม่ได้นะ
นี่รถมีคนน้ำมันหมดแล้ว
เออ
คันนี้ถั่วจะเอา
เออ ต้องระวังด้วย ต้องระวังด้วย
แม่ นี่รถ นั่นน่ะ เออ รถมีคนน้ำมันหมด
ใช่ ใช่
มัน
เอาเท้าออกไกลๆ ด้วยนะ เอาเท้าออกไกลๆ ด้วย
ฮะ
เอาเท้าออกไกลๆ เลย เอาออกไกลๆ เท้าอ่ะ เออ โอเค พอยัง
ไม่พอเลย
แค่นี้เนาะ แค่นี้ก่อน
แม่ เดี๋ยวแม่ไปร้าน โอเค
โอเค เดี๋ยวแม่ไปซักผ้า หนูก็พอ